ใครดวงไม่ดีดวงตก ให้สวดบทนี้ จะโชคดีทั้งวัน แค่ตื่นนอน สวดบทนี้วันละจบ โชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายจริงหรือ สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว สวดมนต์บทนี้ ปลดหนี้ ร่ำรวย ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ สาธุชนทุกท่านครับ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย พระราชสังวรยาน วัดป่าสาลวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ท่านได้แนะนำไว้ว่า ใครดวงไม่ดี ดวงตก ให้สวดบทอิติปิโสทุกวัน ใครว่าดวงดี ดวงไม่ดี จะไปแก้กันได้อย่างไร นอกจากจะปฏิบัติดีเท่านั้น วิธีแก้ดวงที่ดี ให้ไหว้พระสวดมนต์ เริ่มต้นด้วย อรหัง สวากขาโต สุปฏิปันโน จบแล้ว ก็ให้ตั้งนะโมสามจบ สวดอิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน จบแล้ว แผ่เมตตาพรหมวิหาร มาอธิษฐานจิต ขอบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดลบันดาลให้ดวงของข้าพเจ้าดีขึ้น แล้วก็สำรวมจิต สวดเฉพาะบทอิติปิโสบทเดียว สวดให้ได้เท่าอายุตัวเอง หรือจะชักลูกประคำ สวดให้มันได้ร้อยแปดจบยิ่งดี ทีแรกเราสวดสามบทต่อเนื่องกันไปก่อน พออธิษฐานจิตแล้ว เราสวดเฉพาะบทอิติปิโสบทเดียว สวดทุกวัน ทุกวัน เอาบทนี้แทนบทภาวนา ทีนี้พอสวดไป สวดไป ถ้าเราสวดทุกวัน สวดหนักๆเข้า เราจะมีอาการกายเบา จิตเบา กายสงบ จิตก็สงบ บางทีจิตวูบไป นิ่ง สว่าง ถ้ามีอาการอย่างนี้ ให้หยุดสวดมนต์ ปล่อยให้มันหยุดอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องสวดอีก จิตหยุดนิ่ง สว่าง รู้ตื่น เบิกบาน บทอิติปิโสนั้นเป็นพุทธคุณ พรรณนาคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อเราสวดไม่หยุด จิตเราถึงพุทธคุณ แล้วนิ่งสว่าง รู้ตื่นเบิกบาน คุณของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นที่จิตของเราแล้ว เราหยุดสวดทันที กำหนดรู้อยู่เฉยๆ ทำใจเฉยๆอยู่ ทีนี้ในช่วงนั้น ถ้าหากว่าจิตมันจะละเอียดลงไป จนกระทั่งถึงร่างกาย ตัวตนหายช่างมัน ให้ปล่อยไปเลย พอมันนิ่งไปสุดช่วงแล้ว จิตมันจะถอยออกมาเอง ถ้าในขณะนั้นที่มันนิ่งอยู่ ที่เรารู้อยู่เฉพาะที่จิต ไม่รู้เรื่องภายนอกนี้ คนอื่นเขาอาจเข้าใจว่าเราเป็นอะไรไป แล้วเขาจะมาทุบมาตีมาปลุกเรา เมื่อปลุกแล้วเราไม่รู้ตัว ถ้าในขณะนั้นจิตยังไม่ถอดเอง บังเอิญเราตื่นขึ้นมาเพราะการปลุก เราจะรู้สึกไม่สบาย ถ้ากลัวมันจะเลยเถิด กำหนดเวลาเอาไว้ว่า ถ้าจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิแล้ว ข้าพเจ้าจะอยู่ในสมาธิหนึ่งชั่วโมง ถ้าเรากำหนดไว้อย่างนี้ แม้จิตของเราจะสงบแค่ไหน ถึงเวลาแล้ว เขาออกมาเอง นี่คือบทภาวนาที่วิเศษที่สุด ถ้าหากว่าใครมีคนเป็นหนี้สิน สวดไปแล้ว อย่างที่ว่านั้น แล้วมาอธิษฐานจิต ขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดลใจให้ลูกหนี้ให้เอาหนี้มาคืนข้าพเจ้า แล้วก็สวดอยู่อย่างนั้น สวดอิติปิโสนี่แหละ เสร็จแล้วลูกหนี้จะเอาหนี้มาคืน เหมือนเรื่องราวของอาซิมท่านหนึ่ง ที่ท่านอาศัยอยู่ที่แปดริ้ว โดยท่านได้เล่าให้หลวงพ่อฟังว่า ที่แปดริ้ว อาซิมคนนี้มาหาหลวงพ่อ ได้ถามกับหลวงพ่อไปว่า หลวงพ่อเขาเป็นหนี้อัวทำยังไงจะได้คืน อัวไปทวงทีไร เขาด่าแล้วก็ไล่ลงจากบ้านทุกที หลวงพ่อก็ตอบไปว่า ไปสวดอิติปิโสซิม ก็แนะนำวิธีให้ไปสวด หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน หลวงพ่อไปที่แปดริ้ว พอแกรู้ว่าหลวงพ่อไป แกก็รีบมาหา มารายงาน พอมาถึง ก็เล่าให้หลวงพ่อฟังว่า อิติปิโสของหลวงพ่อนี้ดีจริงๆ หลวงพ่อถามกลับ มันดียังไงซิม อัวสวดแล้ว เขาเอาหนี้มาคืนให้อัวหมดเลย โดยที่อัวไม่ต้องไปทวงเลยนะ บางคนสวดไป สวดไป จิตมันเป็นสมาธิเอง เขาถึงบอก เมื่อก่อนนี้ไปไขว่คว้า วิ่งสำนักโน้น วิ่งสำนักนี้ ไปภาวนาพุทโธ ก็ไม่แน่ใจ สัมมาอรหัง ยุบหนอพองหนอ ก็ไม่แน่ใจ ใจมันรวนเรอยู่ พอได้มาสวดอิติปิโสได้สมาธิเลย เพราะฉะนั้น ถ้าใครสงสัยว่าหลักวิธีการสมาธิที่ท่านสอนทุกวันนี้จะเอาแบบไหนดี ถ้าตัดสินใจไม่ลง ให้ตัดสินใจสวดอิติปิโสบทเดียวเท่านั้น หลวงพ่อพุธท่านยังแนะวิธีหรือเคล็ดลับในการสวดบทอิติปิโสไว้ด้วย สามารถนำมาทำน้ำมนต์พร้อมแก้รักษาโรคได้ อานุภาพมากล้นจริงๆ การสวดมนต์นอกจากจะเป็นการเคารพบูชาพระรัตนตรัยและรักษาธรรมเนียมปฏิบัติ พุทธศาสนาแล้ว ยังมีความเชื่อกันว่าคนที่สวดมนต์เป็นประจำสม่ำเสมอ จะมีสติปัญญาดี จิตใจนิ่งสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน และมักจะประสบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และบ่อยครั้งที่เรามักจะได้ยินเรื่องราวความมหัศจรรย์ของการสวดมนต์จากพุทธศาสนิกชนมากมาย ที่ครั้งหนึ่งชีวิตตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ ไม่ว่าจะเจ็บป่วยทางกายหรือทางใจแสนสาหัส แต่ด้วยจิตที่สงบนิ่ง จากการหันหน้ามาพึ่งพระธรรม ตั้งใจเพียรภาวนาและสวดมนต์ ก็สามารถผ่านพ้นภาวะวิกฤตนั้นมาได้ ดังเช่นคำของหลวงพ่อจรัญ ทิตตธัมโม วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ได้กล่าวไว้ว่า สวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน ในการปฏิบัติสมาธิภาวนาอย่างอื่น ใครจะว่าอะไรวิเศษวิโสอะไรก็เชิญว่าไปเถอะ เราก็เอาสวดอิติปิโสของเราอันเดียวเท่านั้น สวดไปสวดไป จิตมันสงบเป็นสมาธิเอง บทสวดมนต์นี้เราสวดทุกวันทุกวัน ถึงแม้ว่าเรารู้สึกว่าจิตของเราไม่มีสมาธิก็ตาม มันจะค่อยๆฝังลงไปในส่วนลึกของจิต มันจะฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก ภายหลังมานี้ เราสวดอย่างต่อเนื่องกันถึงตีสอง ตีสาม ตีสี่เลย ต่อไปเราไม่ต้องสวดมนต์ ถ้าเวลากระทันหัน สวดแล้วจะทำอะไร เช่น น้ำมนต์ หรือว่าลูกหลานเจ็บป่วย เราสำรวมจิตปั๊บ นึกถึงพุทโธ พุทโธ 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 ไปเรื่อยๆ เป่าพรวดลงไป บางทีก็หาย เราสวดทุกๆวัน อิทธิพลมันเข้าไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก บทสวดนี้สวดทุกๆวัน มันจะเพิ่มความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ได้สวดมนต์เพื่อขลัง เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ แต่ความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์นั้น มันเป็นผลพลอยได้ เพราะฉะนั้น อิติปิโส สวดทุกวันทุกวัน แม้แต่เพียงวันละจบเท่านั้น มันก็ยังมีผล ทีนี้สมมุติว่า ญาติโยมทั้งหลาย พากันยึดมั่นในการสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็เมตตาพรหมวิหาร แถมยังรักษาศีลห้าด้วยยิ่งดี เราสามารถที่จะทำอะไรดีๆ ได้เหมือนพระ บางทีอาจจะดีกว่าพระด้วยซ้ำไป หลวงพ่อได้กล่าวไว้เช่นนี้ กล่าวโดยสรุป บทสวดมนต์ยอดนิยมนั้นมีมากมาย ล้วนแต่มีอานิสงส์ในทางความเชื่อที่แตกต่างกันไป แต่ว่ากันว่า บทสวดอิติปิโสเท่าอายุ หรือสวดอิติปิโสเท่าอายุแล้วเพิ่มไปหนึ่งบท จะช่วยต่อดวงชะตาให้ยืนยาว ป้องกันภูตผีปีศาจ แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ และอุบัติเหตุ จิตใจเข้มแข็ง ปัญญาดี หลับก็สบาย มีสมาธิ เทวดาก็รักษา เป็นคนมีเสน่ห์ และเป็นที่รัก เนื่องด้วยการสวดบทอิติปิโสเท่าอายุ เปรียบเสมือนปฐมบทแห่งการบูชาคุณ หรือการถวายพระพร พระศาสดาในพระพุทธศาสนานั่นเอง แล้วสาธุชนทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร สวดมนต์บทนี้ ปลดหนี้ ร่ำรวยได้จริงหรือไม่ ต้องรอพิสูจน์กัน หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง